มาดูการเลี้ยงแหน่แดงก่อน แหน่แดง แหน่แดงอาหารไก่ อันที่เขาเอามาเอาใส่ถุงมาขายนั่นบ่แมวนี่
แม่น
เอาเฮาก็ซื้อมาปล่อยแม่นบ่
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาทหนึ่ง
ถุงหนึ่งเด้
ถุงหนึ่งน่ะ
เออถุงหิ้ว
อาหารอันนี้คืออาหารไก่
โลละ20
อาถุงนั้นกิโลหนึ่งบ่
โลละ20เด้
อุ้ยอันนี้เลี้ยงจากมือนี่
มัวแต่เลี้ยงมัวแต่เอาลงบ่อ
เอ้า แหน่แดง เป็นอาหารป่าได้บ่
ได้
อาหารไก่อาหารปลา ลงมะละกอด้วยโอ้ ขยัน มะละกอพันธุ์อีหยังนี่ พันธุ์แขกบ่
อะไรนะดำเนินไหม
พันธุ์ดำเนิน ลูกยาวๆติ ดู ข้างหลังร่มรื่นดีทุกคนดูสิ ขยันขยันนี่อดีตสาวโรงงาน
นะ
ทำอะไรนะ
เดี๋ยวพระเจ้าสิมาเห็น
<laughs> ทำอะไรนะ กำลังลงตะไคร้ตะไคร้อหย่างนะ ต้นแค อันนี้คือปุ๋ยหมักคือที่หมักปุ๋ย นี่น้องเขาทำปุ๋ยหมัก กวาดใบไม้ใบหญ้า ข้างล่างมันยังขี้งัวบ่
แม่น
ข้างล่างคือขี้เป็ดขี้ไก่ทุกคน
ที่ไก่
ตักเอาขี้ไก่ในคอกเนี่ย อันนี้คือ ตักขี้ไก่ในคอกแล้วก็เอามาหมัก แล้วก็โกยเอาใบไม้ ปิดข้างบน รดน้ำทุกวัน รดน้ำทุกวัน ได้จักมือแหละอันนี้แมว เราก็จะได้ปุ๋ยหมักไปใส่ผักไม่ต้องใช้สารเคมีเนาะ โอ้นี่เอาอันนี้มาปลูกเลยตินี่มะเขือเทศนี่นะ อันนี้นะ โอ้ยงามนี่ล่ะ แค่เอามะเขือเทศมา อุ้ยจริงเหรอ มันบ่เค็มบ่
บ่รู้คือกัน มันก็ขึ้นตลอด
มะเขือเทศงามเลยนะเนี่ย ที่ ก็มันขี้ไก่อะเนาะ เห็นบ่ ขี้ไก่ดูดิทุกคนดู เนี่ย ขี้ไก่มีแกลบ โอ้โห เนี่ยขยันทำนะเนี่ย เออ หมักปุ๋ย ปุ๋ยหมัก เอาดูดิ ต้นมะละกอต้นนี้มาเกิดอยู่กลางกองปุ๋ย <laughs> แสดงว่า มันบ่เค็มเนาะ ถ้ามันเค็มมันต้องตาย เออ ดูสิ ดูมะเขือต้นนี้ เอ้ย สุดยอด นี่ไม่ต้องไปซื้อเขากินแล้ว สุดยอด สุดยอด อันนี้ต้น มันหยังเกาะ เตย มันหยังนี่ เขียวใหญ่บ่ กล้วยหอม กล้วยหอมทอง ต้นกล้วยหอม ได้ปุ๋ยขี้ไก่ดูสิงามเลย อันนั้นคือไก่ อุ้ย ดูมะเขือ มะเขือเครือ มะเขือเทศ มันเขียวงามเลยเนี่ย เพราะว่ามันได้ปุ๋ย เห็นไหม มันได้ปุ๋ยดูสิ ได้ปุ๋ยหมักใบไม้กับขี้ไก่ ปุ๋ยหมักใบไม้กับขี้ไก่ ปลูกมะเขือ มะเขือกำลังงามเลยนะ โอ้โห สุดยอดเลย อันนี้คือดอกไม้ อันนี้หว่าน อันนี้หว่านหยังนี่เนี่ย
หว่านผักบุ้ง
ผักบุ้งบ่ อันนี้แปลงผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งให้ไก่ อันนี้คือแปลงผักบุ้งเพิ่งหว่านมันยังไม่ออก มันยังไม่แตก
อะไรปูน
พริก
ทำอะไร
กำลังเขียวงามเลยอ่ะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ สะระแหน่สะระแหน่กำลังงาม โอ้มะเขือ มะเขือมะเขือสุดยอดเลยมะเขือ เป็นดอกแล้วด้วย ปุ๋ยหมัก อันนี้บ่ทันเน่าเนาะ แต่ข้างล่างมันเน่าแล้วมันเริ่มเน่าแล้ว ใช่ไหม โอ้ยต้นนี้มันเป็นลูกแล้ว อันนี้ต้นผักขา
ค่ะนั่นน่ะมะละ มะละกินโลกเลย
มะระขี้นก มะระขี้นกโอ้ กำลังขึ้น
ดูหันละแป้งเอ้ย
แป๊บเดียวนะเนี่ยมะระขี้นกเนี่ยเห็นไหม อันนี้ต้นดอกไม้เดี๋ยวมาดูแหนแดง แหนแดง นี่คือ น้องเขาเลี้ยงแหนแดง ดูดิ เต็มกะละมังเลย มันแผ่เร็วเนาะ โอ้ ดูรากมัน แน่แน่ มา อันนี้ก็ อาหารไก่
หอมไหม ไม่มีอะไรตับไหนนะพี่
ร่มรื่นดี เวลาเหงาเหงาก็มาคุยกับไก่ โอเค
โอ้ย มักลิ้นใหม่นะ เสียดายแท้
ขอบคุณนะคะที่ติด